ไอ้
ของมึงชื่ออะไรปะ
ปัญญาอ่อนเหี้ยปัญญาอ่อนปัญญาอ่อน ปัญญาอ่อนโอ้กูรีบเลยกูรีบเลยกูรีบกูรีบ กูรีบ
รีบเก่ง
กูลบ Roblox ด้วยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยมึงไปเลยมึงไปเลยไปไกลสุดตีนกู delete ไอ้เหี้ย delete delete เหี้ยสตูดิโอ Roblox สตูดิโอไปไอ้โง่ไอ้โง่ดีไปถังขยะถังขยะต่อ delete ต่อเลยไอ้ควายปัญญาอ่อนเหี้ยกูไม่เล่นละไอ้สัตว์เอาวันนี้นะครับเรามาอยู่กันใน map ที่ชื่อว่าอะไรไม่รู้นะโกขี้เกียจอ่านอีกแล้วนะเดี๋ยวขึ้นให้เลยเอาครับคุณจีโน่ครับเนี่ยคนนี้ครับอธิบายมาเลยครับว่า map นี้เราต้องทำอะไรบ้าง
แบบนี้นะครับ เราจะรับบทเป็นตัวละครในเรื่องนะครับ ที่ต้องรับมือกับบุคคลปริศนานะที่เขาระบุว่าเป็น The Intruder นะครับ ใน chapter ที่1นะครับ เราเป็นเด็กที่อยู่ในบ้านที่ แล้ว
เฮ้ยภาพสวยใช้ได้เจ้สุด
ใช่ครับคุณเบสคุณเห็นสวิตช์ไฟตรงนี้ไหมครับ
เฮ้ย เดี๋ยวนะทำไมลีโอไปเนี่ยเฮ้ยทำไมมันเหลือแค่นี้วะไอสัตว์
ไหนวะไม่อยากเห็นหน้ากูแม่งหน้าเหี้ย
ทำไมมันเหลือแค่นี้แล้วมึงรอดูในคลิปเลยมึงรอดูโคตรเหี้ยเลย ทำไมมันเหลือแค่นี้อะโคนจีโน่ครับเฮ้ยไฟดับเฮ้ยโอ้ยเหี้ยปิดไฟอะพองอะปิดไฟอะพองอะ
โอ้
สวิตช์ไฟตรงนี้ครับผมต้องพูดถึงสวิตช์ไฟตรงนี้ก่อนให้ไวเลยสวิตช์ไฟนะครับเราต้องปิดสวิตช์ไฟตอนที่มันมาถึงหน้าห้องเรานะครับ
ครับครับ เฮ้ย เฮ้ย
ถ้าแบบ ถ้าผีเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเขาปิดไฟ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 เข้าตู้ปิดไฟเข้าตู้เร็ว
เฮ้ย โอเค ในตู้
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
เอ็น ไอ้กูจะตายไม่ได้นะ
ออกมา
อยู่ไหนวะ
ออกมา ออกมามานี่มานี่
เข้ามาเข้ามา
ไอ้เหี้ย
เฮ้ย
เอาไปตัวลีโอ
เออ
ชิดมุมชิดชิดเบ็ด
ฮะ
หันหลังมาทางนี้
ชิดในชิดในชิดใน
ชิ
ไปเลยที่ไหนเลย
ดได้เลย โอเค
เออ
แล้วก็ยืนอยู่นิ่งห้ามขยับ
Baby, you got something in your nose. Sniffing that cake. Did
โอ้ยบอกเลยไม่ใช่หนึ่งเรื่อง
เหี้ยอะไรอ่ะ
ไอ้เหี้ยแล้ว
โอ้ยหมดนี่หมดนี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยประตู เฮ้ยกูอยู่นี่อ่ะมาจับกูดิควาย
<laughs>
ไอ้กูอยู่นี่กูนี่ควายไอ้ควาย
เออ เออ
กินกูดิมากินหัวกูดิไอ้ควายท้าทายเลยเฮ้ยเฮ้ยมันมาจริง เฮ้ยมันทำอะไรไม่ได้เออมันแค่ยืนหน้าผมมันแค่ยืนหน้ามาเฮ้ยเปิดประตูเปิดประตู
อย่าขยับ อย่าขยับอย่าขยับ
เอ้า
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
โอเค
เราฟังมาเสียงปิดประตูก่อน
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้มันยืนหน้ามาเลยโอ้ไปแล้วไปแล้วไปแล้วเฮ้ยเก่งเจ๋งขนาดเจียววะเฮียไม่เห็นไม่แดกกูเลยอ่ะไอ้ควายเอ้ย
ไป เออ
เออ
เฮ้ย เอาเลยเพื่อนไงต่อเพื่อนต้องทำมีต่อ
แค่เนี้ย
แล้วเราก็จะอยู่เงี้ยจนถึงเช้าเลยเราจะ
อ้าว
โอ้ถึงเช้า
วนอยู่
ดูกล้อง
เนี่ยผู้บุกรุกสามารถเข้ามาในห้องของคุณได้ตลอดเวลาดังนั้นถ้ามันเข้ามาแล้วทำตามขั้นตอนต่อไปนี้หนึ่งปิดไฟของคุณไปที่ตู้เสื้อผ้าปิดประตูจงอยู่ในนั้น
เอ้ย โอเค
จานกูมาด่วนคาซันดิตี้ไม่งฟื้นไวชิบหาย
6นะเฮ้ยเฮ้ยมา6แล้วมา6แล้วมา6แล้วใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว
ได้เลยเหรอ
กันแล้วเข้าตู้กันเลย
<laughs> กูจูบตู้กันแล้วไอ้เหี้ย
ปิด
ดับไฟฉายได้ไหม
เห็นในเฟรมอยู่ในตู้คนแรกอ่ะ
ดับไฟฉายใช่ไหมเอาชัวร์นะ
ดับแล้วดับแล้วดับแล้วชัวร์
แล้ว
อย่าขยับนะให้มัน
ชัวร์ชัวร์ เออซีดเป็นกบต้มกันเลยพวกมึงอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ยมาเคาะประตูมาเคาะประตู
ประตูแสดงว่าอันนี้
เขาหาพ่อ
เฮ้ย
เฮ้ยบอกแล้วเย็ดเลยเย็ดเลยนะเย็ดไอ้เหี้ย
มาเดี๋ยวกูเปิดสวนกลับว่า
โคตรเหี้ยเอ้ยยายสัตว์ ไอ้เหี้ยมันตายหมู
โดนแดกแน่กูโดนแดกแน่กูโดนแดกแน่
กูด่า
เอ้ย
อย่าสั่นเฟรมอย่าสั่น
มันไอ้ดำอ่ะไอ้เหี้ยกูโดนแดงวะ
อย่าสั่นเฟรม
เฮ้ยใครเปิดประตู
เฮ้ย ไอ้เฟรมไม่ใช่เหรอไม่เห็นไอ้เฟรมเป็นหัวไอ้เฟรมอ่ะ
เฮ้ย
อย่าอย่าอย่าไม่ใช่กูไม่ใช่กูกูยังอยู่ในตู้กูยังอยู่ในตู้
เอา เอาผี เฮ้ยมันเปิดแล้วก็ปิด เฮ้ย
ปกติมัน
ผีผีผีไอสัตว์ผีหลอกผีหลอกอันนี้ผีของจริง ผีเฟรม
กูยังอยู่ในตู้
เห็นไอ้เฟรมไม่มีหัว
กูยังอยู่ในตู้
เออจริงจริงมาเปิดละแล้วก็ปิดอ่ะเหี้ยตกใจหมดเลย
เฮ้ยมัน
ไปแล้ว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 
หายแล้วโดนผีเลโก้หลอก
ผีเลโก้
เฮ้ยเฮ้ยไปไหนวะ
เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยมันอยู่ไหนวะ
เฮ้ยคำหกคำหกคำหก
เฮ้ยมันอยู่หน้าประตูอยู่หน้าประตูอยู่หน้าประตู
แกงหกแล้วหกแล้วหกแล้ว
ปิดประตูปิดประตู
ว้าย
ไปปิดไฟ
ปิดไฟ
เออ
ปิดไฟ ปิดไฟ
เออ
ดับไฟฉายดับไฟฉายดับไฟฉาย
โอเคดับแล้ว เอ้ยเฮ้ยไม่ใช่กูนะไม่ใช่กูนะ
Stop ใครพิมพ์เลยวะ Black man stop hiding guy we need a watch where this dude คืออ๋อมันเป็นข้อความพิมพ์อัตโนมัติเหรอ
ใช่ใช่
อืม
ใช่ใช่
ปลอมตัวไงปลอมตัว
อ๋อ เฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้สัตว์
ปกติปะวะ
นี่เปิดไฟเฉยเลยเฮีย ไหนขอดูหน่อยดิ
เดี๋ยวก็โดนแดกหรอกเดี๋ยวก็โดนแดกหรอก
ต่อหาตี
นี่ เฮ้ยจิวแดงดิควาย
อ่า
อ้าว
เอา
เรียบร้อยเลย
ตายเลย
ตายเลย
เฮ้ยกูเพื่ออะไรวะกูทำเพื่ออะไรวะ
ทำไปทำเหี้ยอะไรทำเพื่ออะไร
จำได้คร่าวๆว่าถ้าสมมุติว่ามันมาใช่ไหมให้เราหลบเข้าตู้
เหี้ย
เนี่ยเห็นไหมตัว
ตกใจมึง
อันนี้นะมึงเห็นหน้าต่างนี้ไหมครับเบส
โอ้โหแล้ว
ครับ
นี่นะครับเอาไว้ดูเหมือนกันนะครับ
เขาอยู่
สัญญาณเตือน
โอ้
แคมป์สอง
ภัยเนี่ยจะ
ปุ่มอะไรวะ
ทำให้ผู้บุกรุกดังนั้นเป็นงานของคุณ ให้หา
ดูกล้องดูกล้องดูกล้องเฮ้ย
ไหนเกมสองหาออกมาแล้ว
ไฟดับ เฮ้ยให้แอบตรงนี้ได้เลยเหรอ
ปั่นไฟตรงไหนอ่ะ
ไปดับไปดับ ใช่ใช่แต่ว่าฟิลเปลี่ยนไงวะ อ๋อนี่
ชี้หายละ
เฮีย power out หน้าบึ้ง
กูส่องมันอยู่ กูส่อง
ได้ละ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 
โอเคดูกล้องดูกล้องดูกล้อง
กูส่องมันอยู่
แคม9
เราห้ามให้มันมาแคม9
ไม่มี โอเค ไม่มีไม่มีไม่มี
ถ้ามันอยู่
เฮ้ยเฮ้ยมันสี่
บอกไงถ้ามาอยู่แคมเก้า
เฮ้ย
กดปุ่มกดปุ่มเนี่ยเนี่ยเห็นไหมคุณเห็นปุ่มเหรอ
อะไรอะอะไรอะ
เนี่ยนะคุณเห็นปุ่มว่าเราต้องกดปุ่มตรงนี้เว้ย
อินเทอร์แลก
ทำไมวะ
เออเพราะว่าเราต้องกดปุ่มตรงนี้ แล้วเราอย่าให้มันมาตรงนี้
เฮ้ยอยู่ไหนแล้ววะเมื่อกี้ดูกล้องเลยวะ <laughs> ไม่รู้
3 3 3
สามโอ้สามสามโอ้มันเริ่มขยับทีละนิดทีละหน่อย
สียังไม่มีสียังไม่มี
เฮ้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
มันไม่ได้อยู่นี่
เฮ้ย เอ้ยมาห้าแล้วมาห้าแล้ว
มาแคมห้าแล้วเออมาเก้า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 
กูจะบอกมาเก้าแล้ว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  ปิดไฟปิดไฟก่อน
เฮ้ยเฮ้ยอย่าแย่งอะไรคนละตู้คนละตู้คนละตู้
<laughs> กูเข้าแล้วกูไม่รู้กูเข้าแล้ว
คนละตู้เลย
ใครอยู่ด้านหลังไหมอ่ะ
ด้านหลังยังมีอยู่นะ
ถ้ามันเดินเข้ามามันจะเช็คแบบทุกทางทุกส่วนของห้องอ่ะ มันจะเดินมาด้านหลังเราจะเดินกลับไปด้านหน้า
โอ้เฮียเช็คของ เฮ้ยเข้าไปแล้ว
มาแล้ว มาแล้ว
เป็นพนักงานน่ะ
เออพนักงานพิเศษเนี่ยตรวจพิเศษตรวจพิเศษ
<laughs> ตัวพิเศษเลยวะ
พิเศษใช่ใช่เขาเลยตรวจเขาเป็นยามไงเขาเป็นยามไง
อ๋อเป็นยามด้วยเราอะ
เราเป็นโจร
โจร
โจรเฮ้ยกูเป็นโจรเลยเนี่ย เตะ เฮีย
มันยังไม่เดินมามันเข้ามาจริงไหมเนี่ย
กูพวกสันดานโจรนี่โง่เอ้ยจับกูดิไอ้ควายเปิดดิเฮ้ยอยู่ล็อกเกอร์เนี่ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่เปิดจริง
มันอยู่หน้าล็อกเกอร์มึงเหรอ
ไม่อยู่กูไม่เห็นตัวมันเลยอะอะไรวะ
ใช่มันยังไม่
นั่นมันมาจริงเปล่าเนี่ย
เฮ้ย ปุ่ม กดปุ่ม
แต่ว่าอยู่ไหนวะ
ออกแล้วออกแล้วกูออกแล้ว กูแอบต่อแอบต่อแอบต่อ
เฮ้ยมันอยู่เจ็ดอยู่เจ็ด
เอาโดนไอเซนเนี่ยโดน
โอเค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 
เฮ้
หลอก
ยโดนหลอก
มันอยู่ขั้นเจ็ด
ไอ้เชี่ยเอ้ยกูเตะเนาะห้าแล้วห้าปะหนึ่งเฮ้ยห้าแล้วห้าแล้ว
ห้าห้าห้า
โอเค
หาแล้วไอชิ้นหน้ามันเหมือนปลาทองเลยเฮีย
เฮ้ยเรา ลด sanity ให้ได้มากสุดเว้ยต้องแล้วก็ต่ำกว่า50เว้ยเพราะถ้าตอนนี้มันมาแคม9ทันทีเราซวยแน่ๆเลยเว้ยเราโดน
80ไอ้เหี้ย
คนที่อยู่ด้านหน้าต้องไปปิดไฟแล้วเว้ย
มันอาจจะไปเจ็ดก็ได้
เอาเดี๋ยวกูอยู่หน้ากูจะดูตรงกระจกด้วยโอเคกูออกมาละ
เก้าแล้ววะ
ยัง
มันหายไปไหนไม่รู้เอ้าหายไปไหนวะ
กูมาดูตรงกระจกดิดูดิเฮ้ยเฮ้ยมาดูมาดูประตูมาดูประตู
สี่ละ สาม
ปิดไฟปิดไฟปิดไฟ
กูหนีเลยกูหนีเลยกูไม่รู้กูไม่รู้แล้วกูหนีแล้วกูซ่อนแล้ว
เต็ม
ซ่อนแล้วไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยใครไวใครได้
กูเข้าแล้ว
เอาแล้ว
น้อง
เข้า
กูอ่ะเอาแล้วกูอ่ะเอา
ใครไวใครได้น้อง
ตาย
<laughs> กูไวมาก
เฮ้ยมาแล้ว ตัวปลอมเหรอ ตัวใครอ่ะ เอ้ากูโดน เอาไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ได้ไม่โดนอย่าไปโดนอย่าไปโดนอย่าไปโดน
โดนหมด กูโดนไอ้เหี้ย
เฮ้ย
เชี่ยเชี่ยไอ้เชี่ย เฮ้ย เอออาจิโน่โดนเหรอเอ้าทำไมอ่ะ
เออ อันนี้ไงแย่งตู้กันไม่มีคนไปปิดไฟด้วยหนีไม่ทัน
<laughs>
อ๋อเมื่อกี้กูไม่ได้อยู่ใกล้สุดนะไปเฮ้ยเฮ้ยมาดูดูมาดูประตูมาดูประตูใคร
สาม
แล้ว
ไวใครได้น้อง
เอาแล้วกูอ่ะ
เข้า
ตัวไม่มา
อีก
เฮ้ยประตูเข้าประตูเข้าประตูเข้าประตูแอบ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 ปิดไฟไฟ
มันอยู่เนี่ย ไฟปิดไฟปิดไฟ
เฮ้ยกูปิดไฟวะกูลืม
ดูไอ้เฟรม
กวนตีนขมับแม่ง
เนี่ยเฟรมก็ใจกล้าเลยเฟรมก็ใจกล้าเลยเฟรม
อยู่ใกล้สุดเลยเมื่อกี้
เจนทำไหมวะทัน
ทันทันอยู่ทันอยู่ทันเฮ้ย
ทันทันทัน ทันได้ไงวะ
เชื่อไม่ทันได้ไงวะเมื่อ
ทันได้ไงวะ
มาดิสัตว์
กี้กูเห็น เฮ้ยมันเดินเข้ามาแล้ว
ไอ้เชี่ยโอ้มันมาในรูปร่างตัวดำดำไอ้ดำ
มันมองกูอยู่ มันมองกูอยู่
ไอ้เชี่ยเราเดินมาเร็วแล้วเดินมาเร็วแล้วเราเดินมาเร็วแล้ว
อยู่ดิไอ้ดำ
ไอ้เหี้ยกูว่ามันน่าจะแบบกูเห็นมึงนะกูรู้เห็นมึงนะเมื่อกี้กูเห็นตูดมึงนะ
เหี้ยเชี่ย <laughs>
เออ
อย่ายิ้มมาเลยสัตว์ยิ้มมาเลย นี่ยามจริงเหรอวะ
ยาม
เฮ้ย7 โมงเช้าพระบิณฑบาตเออฮาดีใจเดบาที่คิงมาทำงานกับฮานี่เฮ้ยเออมันบ่มีไผ่ลงมาในนี่เลยอ่ะฮาจ้างไข่ใครมันก็มาเอาอ่ะไม่ใครสูสีตัวนี่มันรับงานฮาผีตายโหงเอ้ยมาป่อยไปเอ้ยคิงไปเลยไปเลยเอ้ยลงไปเลยคิงซ่อมฮาเลยนะไป
ลมพายอะไร
เฮ้ย
เสียงเข้าตู้
กูได้ยินเสียงเดิน
เสียงเดินเสียงเดินเอ้ยมาเลยแอบแอบไอสัตว์ดอดอเหี้ยดอ
คือเราต้องทำให้เปอร์เซ็นต์เต็ม100เว้ยแต่ว่า generator ก็คือ generator ทั้งหมดมี5ตัวแต่ตอนนี้พังมาแล้ว1 ตัวก็เลยเป็น4/5
โอ้ โอ้มันสามารถวิ่งมาฆ่าเราได้ไหมเอ้า
เหี้ย
เอ้าตายนะ
มีใครโดนเหรอ มีคนโดนเหรอ
โดนเข้าหลังเลย
ไหน
เออโดนตอกหลังเอ้ยเฮ้ยกูเดินไปไหนเนี่ย
อ้าวมึงตายเหรอเฟรม
เฮ้ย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 
มึงตายเหรอ
เสียงใกล้มากเสียงใกล้มาก
ตายแล้ว
เชี่ยเสียง
หลัง
อ๋อ
ใกล้มาก
ไอ้โน่หลังไอ้โน่หลังไอ้โน่
กูซ่อมเฮ้ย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 กูเอ้าโอ้ไม่ใช่กูไม่ใช่กูไม่ใช่กูกูอยู่พอดีปลอดภัยกูแอบ
ว้า
เอ้าชิบหายเลยกูคนเดียวเลย
เมื่อกี้ทำไมกล้อง
ไปเบส ชะตากรรมทุกอย่างในโลกอยู่ในมือเลย
ไอ้เชี่ยมันมีกล่องซ่อมมีกล่องไฟอะแล้วกูให้กูทำอะไรวะ
ซ่อม
เอออ๋อตัวนี้เหรอโอเคเจอแล้วเจอแล้วเดี๋ยวเวลาใช้ทักษะเก่าสมัยเรียนเทคนิค
เฮ้ย
10บัง เฮ้ยอะไรวะให้กูอะไรวะเอาพังเลยเฮ้ยกูไปแล้วมันจะมาไล่กูเลย
ใช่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 
มันไปแล้วมันไปหาแล้วไปหาแล้ว
โอ้โอ้มาแล้วโอ้ใช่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 มาหากูมาหากู
อันนี้เทคนิคช่างอะไรครับเนี่ย
อ๋อช่างกลโรงงาน
เรานึกว่าช่างยนต์
โอ้หาคลิปมาตันบามุกเร็วมากเลยเพื่อนคลิปไม่ทันเฮ้ยเฮ้ยอันนี้2/5ต้องเมมละต้องนิ่งละ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทันไอ้สัตว์ เหี้ยโอ้ยเฮ้ย
มันเดินมาหาเบสแล้ว
เฮ้ยมัน เฮ้ยแอบกูแอบ
เออมันอยู่แคมป์สามอยู่แคมป์สาม
โอเค
แคมสามนี่มันตรงไหนวะ
แล้วมันก็ไปไล่ไอ้โคตรไว เพิ่งเดินมาเมื่อกี้นะเว้ย
เชื่อแอบดีแอบดี ได้อยู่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 
อยู่แคมป์ไหนวะไม่เคยรู้วะ
มันเดินไปหรอกเมื่อกี้มันอยู่แคมป์สามมาแป๊บเดียวมันก็ไปเลยโคตรไว
โอเค เฮ้ยนิดเดียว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 
มันอยู่แคมป์หกมันอยู่แคมป์หกติด
เอามึงตายหมดแล้วเหรอ
ตามหมดละ
เดี๋ยวมึงคนเดียว
เอาชิบหายละ อย่างตึง
เอา แค่เอามึงอยู่ตรงหนึ่งเครื่องไหนก็ได้แล้วมึงก็แคมป์
มีเบ
เย้
อยู่
สล้างเบส
ไม่วะ
โอ้ยทันไหมวะนะ
เฮ้ยทันเฮ้ยกูตึงยังวะ
มีใครหาเบสเจอบ้างอะ
อยู่แคมป์สามเฮ้ยหลัง
เฮ้ยมาแล้ว
หลังหลัง
ไอ้เหี้ยอุ้ยทันยังไงวะทันยังไงวะไอ้เหี้ย
เนี่ยเบสมึงอยู่ตรงเครื่องนี้นะแล้วเดี๋ยวพวกกูดูหลังให้
โอเค
ปั่นเลย
ตอนระเบิดนี่ควรบังกล้องหมดเลย
เฮ้ย เอาละเอาละได้อยู่ได้อยู่กูชิวแล้วไอ้เหี้ยชำนาญ
ย้ายไปดูกล้องอื่น
เรียบร้อย
เดี๋ยวกูเฝ้ากล้องสามเนี่ย
ได้แล้วซ่อมได้แล้ว
เนี่ยแล้วมึงก็แคมป์มึงแคมป์เลยมึงแคมป์ตรงนี้ก็ได้เป็ด
โอเค
เนี่ยมึงแคมป์อยู่ตรงนี้ใช่ไหมถ้าเครื่องปั่นไฟตรงนี้พังมึงก็แค่ออกมาซ่อม
โอ้ยสุดยอดเลย
ซ่อมเสร็จ มึงก็กลับเข้าไปหลบในตู้เพราะว่ามันไม่ได้กำหนดดีว่ากูอยู่ในตู้ได้จำกัด
เดี๋ยวก่อน
เนี่ยเฮียบั๊กละบั๊กเกมแล้ว เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ย
มาแล้ว เฮ้ยไปละ
มัน 50% ตอนเนี้ย เอ้ย 97% แล้วเหลือ 3% เอาละความฝันเราใกล้เอื้อมแล้วเพื่อน 82% แล้ว
ใกล้ละใกล้ได้หรอ
มาดูที่จะขายฝันไหม
นิดเดียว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 ไม่รับซื้อ
มันมา
แล้วก็แตก
เฮ้ย
ตรงมาแล้วมันตรงมาแล้ว
เฮ้ยมันเพียอะไรไอ้ 99% เฮ้ยมึงโง่เปล่าเฮ้ยมึงบ้าแล้ว เฮ้ยกูว่าอะไรสัตว์กูว่าอะไรเฮียกูว่าละ
นะอย่าเพิ่งนะ
ไม่กวน
เฮ้ยไปไกล
เฮ้ยมันเดินกลับมาละ
ตีน โอ้
เฮ้ย
เอ้า
ต้องออก ต้องรีบ ออก
return to the lift ไปลิฟต์โอ้โหจังหวะนี้กูโดนแดกแน่ไอ้เหี้ย
เอาเลยมานุ่ม20
มันไม่ปล่อยกูหรอก
วิลิฟต์อยู่ไหน
กูเตรียมลบ Roblox ทิ้งแล้วตอนเนี้ย
วิ่งเลยวิ่งเลยวิ่งเลย
เดี๋ยวเรา เดี๋ยว
เตรียมรบโรบอก
ว่าแต่ลิฟต์อยู่ไหน ว่าแต่ลิฟต์อยู่ไหน
กูจะไปรู้ไหมเนี่ยโอ้ย
ลิฟต์อยู่กล้องแปดป่ะ
กล้องแปดเลยเหรอ
ไม่ใช่
กล้องแปดปะ
ไม่ใช่
โอ้ยแบบไอ้
ของมึงขึ้นอะไรป่ะ
ปัญญาอ่อนเหี้ยปัญญาอ่อนปัญญาอ่อน ปัญญาอ่อนโอ้กูรีบเลยกูรีบเลยกูรีบกูรีบ กูรีบ
รีบเกม
กูลบ Roblox ด้วยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยมึงไปเลยมึงไปเลยไม่ไกลสุดตีนกู delete ไอ้เหี้ย delete delete เหี้ยสตูดิโอ Roblox สตูดิโอไปไอ้โง่ไอ้โง่ดีไปถังขยะถังขยะต่อ delete ต่อเลยไอ้ควายปัญญาอ่อนเหี้ยกูไม่เล่นละไอ้สัตว์